กันดูโหนกระแสวันที่สี่มีนา
เออข่าวมาแล้วนี่หว่าว่าแต่อีกกระติกน้ำมันยังไงกันแน่เนี่ยโกหกว่าไม่นะไม่เป็นกูว่ามันบ้าแล้วล่ะ
แต่หนึ่งบุคคลที่ผมยังไม่เคยคุยเลยและควรจะต้องได้คุยด้วยนะครับวันนี้เธอมานั่งอยู่กับเรานะฮะ
Lang du jub.
ฮะสามสิบล้านจบคดีไปซื้ออาหารหมาหน่อยก็ได้อะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่แวะผ่านมาทุกท่านนะครับวันนี้ทางซูเปอร์มาร์เก็ตเรามีสินค้ามาแนะนำทุกท่านกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเปดิกรีครับหรือว่าจะเป็นสมาร์ทฮาร์ทนะครับหรือท่านใดที่เบื่ออาหารเม็ดนะครับทางเราก็ยังมีอาหารเปียกเป็นทางเลือกให้ทุกท่านกันด้วยนะครับขอบคุณครับ